พ่อเนื่องจาก Outlet Special Offer โอ้ดกมาเลยลูกล่ะฉันจะไปเอารถมารับที่หลังร้านให้ไวเลยฉันจะพาพ่อฉันออกไปที่รักพาดักเข้าออฟฟิศแล้ก็หาอะไรมากันเอาไว้ให้ได้บานที่สุดฉันเก็ตที่นั่นมีเสียงแตะในตรอกนี่ผมยกคนได้เลย หลับทราบนักขานีแล้วก็ลีเพื่อนนายคอยคุมกันไว้จนกว่าจะถึงตอนนั้นและลีใช้ขอขวาได้ไหมเผื่อจะพุ่มานระหว่างทางเอาไปเลยทุกคนประตูไม่ได้ล็อกแล้วแย่แล้วเพื่อนสาวคุณไปจัดการมันเร็วจะรีบไปจะต้องรีบกลับมาเร็วที่สุดอยู่ไว้ค่ะนะต่างนะแกนออกไปวิ่งนี่ลีถ้าเราไม่รอเราไปรู้ไปได้ไหม นายเป็นคนดีนะเราจะต้องรอดเราไปถ้าเราไม่รอดออกไปดูไว้ดูไว้ด้วยว่ะว่าอะไรนะคุณกจะทำไปชิบหายแล้วยิงยิงตามนั้นยีงไม่ร้าหาอะไรมาขวางประตูหาอะไรที่แข็งแรงมาขวางประตูไว้ดีได้ค่ะ

Hai iyatul tak perora Oh ah do เอาไปจากนี้เอาไปจากนั้น God มะเจ้าช่วยไปกันได้แล้วเขานะดักมดักมันได้ดักช่างมันไอตัวไปเล้ว แกไม่ต้องมากับเราไอชา,าันนะเอาโอ้โหกูช่วยวยูนิมัวร์นะเวย้ยจะไม่ปล่อยให้ใครถูกกินขอบคุณเคนนี่โดยเฉพาะเพื่อนที่ดีขอบคุณนะเคนนี่ขอบคุณเคนนี่ ท้ไมคิดไม่ได้ทำได้ะฮะเหี้ยดักขอโทษเลยว่าเหีย,ยดักกูเนะยโอ้โห oh, คิดไม่ทัน

เช e ่ออยใช่ต้องไปละไปอต้ละใช่ใช่ไม่เพ่ที่นั่นฉันอยู่เฉย่นที่รู้ว่าพวกเขาอาจจะติดอยในเมืองดียเหมือนจะไม่มีใครรู้ว่าที่นั่นเกิดอะไรขึ้นตอนที่เราหนีมาเมื่อไหร่เมื่อไหร่วันก่อนฉันต้องขอเสียนแล้วกันันกูไม่อยากเสียไปกูเสียนักมากๆมาแล้วไม่เอา อยู <mile> oh. <Wow. S 3> ่ด for <you> <ally> ้วยกันก่อนได้ไหมคนเราต้องทำสิ่งที่ต้องทำแล้วฉันก็ต้องทำแบบนี้นักธิรเลยคอยเพื่อนปลอดภัยนะจะพยายามอะไร มองอะไรเราคิดดีๆนี่เขียนนี่เขียนไม่ใช่เกือบไปแล้วขอบคุณที่ช่วยฉันไว้เอาเถอะเราต้องดูแลกัน,ลน,กนแล้วลก,ลกันนะ ได้ได้เลยเพราะว่านายรู้ตัวเองกำลังทำอะไรอยู่เหตายสิเพื่อนึงมีใครรู้หมายถึงเรื่องที่มินทายก่อนหน้านี้เนี่ยบอกว่าตัวเองไม่รู้อะไรเลยเพราะสนทนฉันนายคือคนที่รู้ว่าคนทำอะไรเจ้าหนูนั่นไม่เป็นไรหรอกเ้ยขาคุณขอบคุณนะแค่นี้ไม่เป็นไรเพื่อวักอือกูอยากเล่นเกมนี้แล้วยิงเล่นยิงเศร้าอี้ะ คครับาิเป็นไงบ้างคาร์ลี่ฉันสบายดีแต่คิดไปเรื่อยฉันไม่ใจใช่คิดถึงเขาไม่ได้เลยเราช่วยเราช่วยเขาได้ฉันว่าไม่ได้มันเกิดขึ้นเร็วมากฉันรู้ว่ามันงงเราแล้วเพิ่งเจอเองเขาก็่ฉันคิดว่าฉันชอบเขาผมว่าจำว่าเขาก็ชอบคุณ เสือขนาดนี้ช่างเถอะฉันก็ขออยู่คนเดียวดีกว่าเข้าใจเลยเดี๋ยวก่อนลีว่าไงนายเลือกได้ไงล่ะเราทั้งคู่ต้องการได้ช่วยแต่นายกลับเลือกฉันเราพยายามจะช่วยทั้งคู่แต่นายช่วยฉันเลือกก่อน Just wish both ฉันแค่อยาก <can 't S 2> ให้ <be S 2> เราต้อง <be S 1> <be S 2> <ห>ูรอดเก็ตไหม too, ผมก็ด้วยคารีคือถามถามบอว่าเลือกได้ไงหรอที่เลือกช่วยฉันก่อนหรือเลือกช่วยเขาก่อนคือมันคือากสถานการณ์ข้างต้นถ้าเราไม่ช่วยใครสักคนเลยเราก็จะตายอ,าอันนี้เอาตามความจริงนะอน,นี้เาตามความจริงแบบชีวิตจริงเลย <S <S ถ้าเราไม่ช่วยสักคนยังไงก็ต้องมีคนหนึ่งตาย ถึงเราช่วยยังไงก็ต้องมีคนหนึ่งตายแต่ถ้าเราไม่ช่วยอะไรยังไงก็ต้องมีคนตายอยู่ดีการที่ดีคือการเลือกช่วยคนที่สามารถช่วยได้อันนี้คือสิ่งที่ต้องรู้ไว้ไว้ซึ่งจะเจอในสถานการณ์ที่ผมรู้ใช่ไไอ้เหี้ยมองกัาพ่อไอ้แก่อเหี้ยนังงอ โอ้้นี่ดักหยุดราก่อนมันหนีได้ไหมได้ครับขอโทษครับฉันขอโทษนะที่ไม่มีเด็กคนอื่นเอ้าไอ้ดักให้ไม่ใช่ราคาหนูแค่หนูโดนจับอีกแล้วแต่ฉันก็อยู่ด้านนะหนูหกล้มแล้วไปเจอศึกษาใก็พังพี่แกลนเข้าไปอีกอันเช่อว่าะยุเองไม่น่าได้ใช้แล้วขนาดนั้น มัไม่ใช่แค่วิดียูนะคะหนูรู้ว่ามันไม่ค่อยสมเหตุสมผลแต่หนูเคยคุยกับพ่อแม่ด้วยวิธีนี้และตอนที่เขาไม่อยู่แล้ววิดียูก็ด้วยเราจะหาอันใหม่เจอก็ได้หนูคนต้องเก็บอันนี้ไว้ค่ะลีลีมานีหน่อยขอตัวไปคุยก่อนนะคีย์เวนท์ไทอย่างนึงนะโอ้โหดูหน้าคีย์เวนท์ไทอย่างนึงเฮียอะไรวะวะชอบลูกสาวใช่ไหม พ่อหล่อนพยายามจะฆ่าฉันวะนี่เขาทำไแบบนั้นเพราะว่าื่อลีเอเวลตเป็นฆาตกรคนอื่นจะนด่นดูเกินไปถ้าแกเข้าไปใกล้เธอเข้าใจไหมฉันรู้แกเป็นใครและฉันก็ไป็นสวนสี่สวนแปดแกโดยสองแต่ถ้าลูกฉันหลีเด็กที่มาของแกไปได้เลยหลองระวังตัวไว้ได้เลยแค่นี้เรียกกูไปคุยนะเฮ้ นี่นี่ขอเวลาแป๊บนึงสิเฮ้ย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 เขาอ,อยากคุยกับกูอีอะพออย่างหนพ่อฉันไม่รอดแน่ถ้าไม่ใช่ปนยัยคนนั้นได้ชื่อดักเขาเขาตายก็เพระา,าระฉัน like ไม่พูดอีกแล้วสิตอนนี้นนมีแค่นายคนเดียวไม่รู้สิเราโชคดีได้ที่มีนายอุ้ยอุ้ยเสียงอะไรบางคนนั่งอยู่เฉยๆแต่เราต่อสู้กับพวกมัน ใช่เอันโรงแนี้เป็นฐานป้องกันได้ดีเลยถ้าปิทางเข้าด้วยรถปนนี่ก็ให้คนดีเองราจะ่านจะมาก็ดีถ้าเห็นดกัแผนนั้น่ก็ด้วยเมืเรามีเตียงมีน้ำและคือสุขอก็ยังมีไฟก็ไมด้ขี้ขี้อะไรหรอใช่ไ้พูดถูกคือไม่ทุกคนฉัคิดว่าที่รอดปลอดภัยนเรียบร้อย คตรเหนื่อยอ่ะโอ้โหไม่เคยคิดเลยว่าการเล่นเกมไม่ได้นะพูดไปด้วยมันเหนอะขนาดนั้นตอนต่อไปใน The Walking Dead เดินไปต่อยจะคิดว่าคงไม่เป็นไรหรอกถ้าเราผ่านวอล์เกอร์มาได้ไม่เคยคิดว่ามันจะทำให้พวกเราอยู่ตายกันฉันอยากให้ตายแน่ๆโอเคจนคิมเบอร์ทายรู้สึกท้อแท้จะไม่ได้ติดนี่จะแทนคาร์ลี่แบบนีบ้างคิมเบอร์ทาย Hungry, we gotta get food, Lee. Soon, Howdy. I'm Andrew St. John. We're from the St. John Dairy. It's beautiful. Don't repeat what happened with the walkers at Herschel's farm. You choose the kids this time. Something's coming, Lee. There's gonna be a war. The walkers don't worry me as much as the bandits. You fucked with us. Now we're gonna take what we want. There's too many of them. You never liked my dad. Even back in the drugstore, whenever you thought Kenny's kid was bit, you went out of your way to side against him. This isn't happening. <laughs> no more, please. No more, please. Please, please. So, <laughs> for Hill, <laughs> เราเป็น54%ที่พูดความจริงกับเฮอร์เชลเราเป็น4ีที่ช่วยชอนก่อนดักเราเป็น54%าอ๋อไม่ใช่เราเป็นยูแอนอ๋อเราเป็น5้ที่เข้าค่าเคนนี่เราเป็น53%ที่ไม่ให้ปืนเธอ แล้วก็เราเป็น49%ที่ช่วยคารีก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมน,นะครับฝากกดติดตามนะครับแล้วก็เอ่อเอ้ิดสองเดี๋ยวทำแน่ๆครับสัญญาก็สำหรันบนี้ขอลาไปก่อนคุณนท์ครับทุกคน